ดินเนี่ยเหมาะสำหรับการเพาะปลูกเลยนะครับ ไม่เหนียวเกินแล้วก็ไม่ร่วนเกินนะครับ กำลังดี เหมาะสำหรับปลูกบอนไซนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ สีสดเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าอยู่กับดินดีนะครับ ดูนะครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้เลยนะครับ ใต้ต้นก้ามปูนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาดินปลูกกันนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบบ้านๆนั่นก็คือ ดิน ก้ามปูนะครับ หลายคนก็รู้จักแล้วนะครับ ดินก้ามปูนี่เป็นยังไงนะครับ ซึ่ง เชื่อว่าอีกหลายๆท่านก็ยังไม่รู้จักก็สงสัยว่า ต้นก้ามปูเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ต้นก้ามปูนะฮะ ต้นใหญ่โตมากนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ ใบจะเล็กๆนะครับ ใบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใบจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใบก้ามปูนะครับ ซึ่งวิธีการหาของผมนะครับ วิธีการทำดินปลูกของผมนั่นก็คือ เรามา เมื่อเจอต้นก้ามปูแล้วเราก็มาดูที่ ใต้ต้นนะครับ จะมีรอย การร่วงของใบไม้ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นการ สะสมตามธรรมชาตินะฮะ เนี่ย เอามาทำดินปลูกได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ เราได้ดินปลูกครับ เอาไปผสมกับดินอีกทีนึงเพื่อปลูกนะครับ เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเตรียมกระสอบมาแล้วนะครับ ก็ตักใส่เลยนะครับ เนี่ยดีเลยครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ก็ใช่ครับ นี่ครับ ดินเนี่ยเหมาะสำหรับการเพาะปลูกเลยนะครับ ไม่เหนียวเกินแล้วก็ไม่ร่วนเกินนะครับ กำลังดี เหมาะสำหรับปลูกบอนไซนะครับ นะครับ เนี่ยต้นบอนเห็นไหมครับเจริญเติบโตสีสดเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ สีสดเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าอยู่กับดินดีนะครับ ดูนะครับอุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้เลยนะครับใต้ต้นก้ามปูนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ครับแสะมากับดินเลยนะครับดินนี่ดินดีเลยนะครับ ดินไว้ปลูกเลยนะครับ นี่ครับ เยอะครับพอได้ตักครับ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยหมักตามธรรมชาติซึ่งไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับเราก็ได้ดิน อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ครับได้มาเกือบเต็มกระสอบแล้วนะครับ ซึ่งน้ำหนักเบานะครับ เพราะว่าเป็นใบไม้ที่ ย่อยสลายนะครับกำลังจะเป็นดินนะครับซึ่งมีน้ำหนักเบามากนะครับ นี่ครับ กระสอบยกมือเดียวสบายเลยนะครับ ไม่หนักนะครับนี่ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดินก้ามปูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ